เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
ราศีต่อไปนะครับเราก็มาถึงชาว ราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์ ของท่านที่เกิดในวันที่17กันยายนถึง16ตุลาคมนะครับราศีกันย์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันหน่อยว่าในเดือนมีนาคมนี้2565นี้นะครับก็เข้าสู่เดือนที่3แล้วนะ การงานการเงินความรักสุขภาพของชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์นะครับกำหนดจิตสำรวมจิตให้เป็นสมาธินะครับ30วินาทีนะครับและแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาครับก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับแอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊ คุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH CoCool-mine น้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเมื่อยตามร่างกายอาการกรดไหลย้อนสำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวดบรรเทาอาการปวดอักเสบฟกช้ำเคล็ดขัดยอกแก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกายตัวครีมซึมเข้าผิวเร็วเย็นไม่แสบร้อนต่อผิวไม่ทิ้งคราบไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊โทร 062-214-1988 หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้ มาครับเรามาดูไพ่สำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้กันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ ก่อนเปิดไพ่นะครับแอดมินก็ขออวยพรนะ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับในเดือนมีนาคมนี้นะโชคดีตลอดทั้งเดือนครับทั้งการงานการเงินและความรักนะครับ มาดูไพ่กันเลยไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้คือไพ่ โอ้โหไพ่ Six of Wands Six of Wands ไพ่เกี่ยวกับการงานนะครับเดือนนี้ไพ่การงานท่านคือ6ไม้เท้าในรูปนะ จะเห็นว่าเป็นอัศวินม้าศึกนะครับนั่งอยู่บนหลังม้านะถือไม้เท้าแล้วก็มีช่อชัยพฤกษ์ แสดงถึงความสำเร็จที่คุณได้รับมานะครับถ้าจากความหมายของไพ่คือคุณไปออกศึกไปรบทัพจับศึกเนี่ยกลับมามีชัยชนะนะครับได้รับการสรรเสริญเยินยอจากรูปนะครับ จากไพ่นี้ไพ่6ไม้เท้านะครับ แอดมินขอเข้าเรื่องในเรื่องของงานแล้วกันนะครับการงาน ของชาวราศีกันย์เนี่ยในเดือนมีนาคม2565นะครับ ไม่ว่าตอนนี้นะครับคุณกำลังมี แผนงานอะไรอยู่ก็ดีนะสำหรับท่านที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวอย่างแรกนะครับตอนนี้ หนึ่งนะครับ ด้านการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลนะครับในเดือนนี้เลยนะแอดมินอยากให้ไขว่คว้าโอกาสในเดือนนี้เอาไว้ก่อนนะครับลองเข้าไปดูแล้วเข้าไปทำ อะไรที่มันเป็นโอกาสทางการเงินนะหรือว่าโอกาสที่คุณจะได้เงินมานะครับแต่ต้องเป็นงานที่สุจริตนะแอดมินย้ำตรงนี้ ที่เป็นโอกาสทางธุรกิจนะในเดือนมีนาคมนี้นะครับแอดมินบอกก็เลยว่าถือว่าเป็น โอกาสและจังหวะที่ดีนะครับแอดมินไม่อยากให้ ชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมนี้พลาดพยายามไขว่คว้าไว้เลยถ้ามีเพื่อนฝูงก็ดีหรือว่ามีคนรู้จักที่ว่าเราไว้ใจเขาได้เนี่ยเสนองานเสนอจ็อบพิเศษให้กับเราเดือนนี้เอาเลยนะครับเพราะว่าโอกาสทางการงานของท่านน่ะมีโอกาสที่จะสำเร็จมากและเงินทองก็จะไหลมาเทมาในเดือนนี้นะในรูปเนี่ยเขาเรียกว่าเดือนนี้เป็นโอกาสทางธุรกิจของท่านนะครับที่จะประสบความสำเร็จและในเดือนนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ ท่านที่ ทำงานในบริษัทองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ดีนะครับเดือนนี้นะแอดมินบอกก็เลยว่าผลงานของท่านนะครับหรือว่าคนที่เป็นเซลแมนเนี่ยยอดขายของท่านในเดือนนี้นะครับจะบรรลุเป้าเขาเรียกขึ้น แอดมินก็เคยเป็นเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อนเนี่ยแอดมินก็เคยเป็นเซลล์นะเป็นเซลล์เป็น telesales บริษัทอยู่ก็เคยมีประสบการณ์อยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยขึ้น top sales หรอกเต็มที่ก็ได้อยู่ที่อันดับ3อันดับ4นั่นคือสูงสุดแล้วแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เป็นเซลล์ทำงานที่ต้อง ทำยอดหายอดเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศก็ดีเนี่ยเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าโอกาสที่คุณจะเป็น top sales ได้หรือ top form บริษัทในเดือนนี้เลยนะคอยดูหรืออีกเรื่องนึงก็คือในเดือนนี้คุณมีโอกาสจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของ บุคคลที่ทำงานในแวดวงข้าราชการก็ดีนะครับก็มีโอกาสจะได้รับการเสนอชื่อให้เลื่อนตำแหน่งนะตำรวจก็ดีทหารก็ดีในแวดวงนี้อันนี้แอดมินพูดโดยรวมให้เลยนะครับทั้งผู้ทำงานกิจการส่วนตัว งานประจำด้านเอกชนหรืองานราชการตรงนี้ ก็มีส่วนที่จะ ได้เงินเดือนสูงขึ้นมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นที่เรามีความเชี่ยวชาญทำแล้วคือมันเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ของเรานะครับตรงนี้ เดือนนี้นะครับแอดมินแนะนำนะสำหรับชาวราศีกันย์ก็ไขว่คว้าไว้นะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาเรามาต่อกันไพ่ใบที่2เลยไพ่ใบที่2คือไพ่ใบที่2มา10ดาบนะเข้าถึงเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับมาไพ่10ดาบนะ ธุรกิจการงานของเดือนนี้นะครับแอดมินถือว่าไปได้นะแต่ที่ต้องระวังในเดือนนี้มีนานะครับนะคือเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยอย่าพยายามหักโหมงานจนหนักจนเกินไปหาเวลาพักผ่อนด้วย ที่สำคัญนะครับ สุขภาพตอนนี้ก็รู้อยู่นะ โควิดตอนนี้ระบาดหนักมากๆนะครับในประเทศไทยตอนนี้มันค่อนข้างจะรุนแรงมากๆในเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมามาเข้าสู่เดือนมีนาคมนี้ ก็ระวังให้มากๆด้วยและให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ โรคเกี่ยวกับภายในให้ดีโรคเกี่ยวกับไมเกรนนะครับโรคเครียดอะไรพวกนี้หรือว่าโรคเกี่ยวกับซึมเศร้าเนี่ยนะครับเพราะว่า มันจะเข้ามาบั่นทอนชีวิตการทำงานของคุณได้ตรงนี้แอดมินเตือนนะไพ่10ดาบขึ้นมานี่เกี่ยวกับสุขภาพให้ระวังมากๆแล้วก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพนะของชาวราศีกันนะแอดมินอยากแนะนำหน่อยว่าในเดือนมีนาคมนี้มีเวลาลองไปตรวจสุขภาพ ตรวจภายในตรวจระบบอะไรก็ดีนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะแอดมินไม่รู้นะว่ามันจะมีโรคอะไรร้ายแรงเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ามีเจ็บป่วยเรื้อรังอะไรแต่ว่า ควรจะไปตรวจซะเพราะว่าในเดือนนี้นะครับ ถ้าคุณหักโหมงานหนักจนเกินไปหรือแบบประมาทไม่ได้ดูแลสุขภาพให้ดี ตัวของคุณชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสล้มหนอนมอนเสือแล้วไม่สบายได้แอดมินเป็นห่วงนะมันมีไพ่10ดาบขึ้นมาแต่ตรงนี้ไม่ต้องกระทบไม่มีการกระทบเรื่องงานนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพระมัดระวังให้มากๆนะครับเดือนนี้นะสุขภาพแต่เรื่องงานเนี่ยโอเคครับดีเลยดีมากเรื่องงานเรามาต่อกันไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่3คือไพ่ใบที่3ไพ่ The Empress นะไพ่จักรพรรดินี ผู้เป็นใหญ่จักรพรรดินีเลยนะครับ The Empress ไพ่สตรี ไพ่ใบที่3นี้นะครับมันบ่งบอกแล้วว่าธุรกิจการงานของท่านนะ ในตำแหน่งที่3เนี่ยมันเข้าถึงเรื่องการงานก่อนการงานของคุณนะครับหลายๆคนของชาวราศีกันนะจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยให้การอุปถัมภ์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าในแง่ของวงในแวดวงของธุรกิจก็ดีเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีผู้ที่มีอิทธิพลนะครับอย่างเช่นว่า ตัวอย่างว่าสมมติชาวราศีกันตัวคุณเนี่ยสมมุติว่า ทำมาค้าขายเกี่ยวกับ อุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วกันแอดมินเปลี่ยนบ้างแต่ก่อนจะยกตัวอย่างว่าขายเสื้อผ้าใช่ไหมสมมุติว่าคุณ เปิดร้านเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซเปิดร้านเกี่ยวกับเรื่องไอทีนะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ดีเนี่ยก็จะมีผู้ที่เขาแบบว่ามีประสบการณ์หรือว่ามีอิทธิพลในแวดวงนี้นะครับที่รู้จักกับคุณเนี่ยหรือว่าอาจจะได้เคยพูดคุยแบบว่า ชอบพอในนิสัยซึ่งกันและกันนะครับจะคอยให้คำแนะนำนะตำแหน่งนี้นะครับที่3 The Empress นะจะคอยให้คำแนะนำจะคอยชี้แนะหรือให้การช่วยเหลือคุณชี้โอกาสช่องทางทางธุรกิจน่ะของคุณให้มีโอกาสเจริญเติบโตและมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยเนี่ย The Empress อย่าพลาดนะครับของชาวราศีกันเนี่ยกอบโกยอะไรเรื่องงานรุ่งมากได้ไพ่จักรพรรดินีนะครับและก็มีโอกาสเสนอแนวทางเรื่องของช่องนอกจากช่องทางทำมาหากินแล้วเนี่ยอาจจะเสนอเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนนะครับให้คุณเข้ามาช่วยดีลงานมาช่วยดูแลงานในบางส่วนของเขาก็เป็นได้ตรงนี้มันมีได้หลายทางหรือคุณอาจจะได้รับการเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ต่อทางด้านธุรกิจทางอีคอมเมิร์ซไม่ว่าจะเป็นธุรกิจระดับต้นระดับกลางระดับสูงเนี่ยจะได้รับการเรียนรู้และรับการแบบ ชี้แนะหรือบุคคลที่ทำงานในแวดวงของราชการก็ดีนะครับในแวดวงของเอกชนก็ดีเนี่ยก็จะได้รับการเสนอชื่อในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ ไปรับผิดชอบในฝ่ายงานที่สูงกว่าตำแหน่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเขาเรียกเอาพูดง่ายๆว่าโอกาสเจริญเติบโตโอกาสเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของคุณน่ะมีสูงมากๆนะครับในเดือนนี้ และอีกนัยยะหนึ่งไพ่ The Empress นะครับไพ่จักรพรรดินีเนี่ยก็พูดในส่วนของเรื่องคู่ครองก็ได้คู่ครองนี้นะครับแอดมินขอพูดของชาวราศีกันเนี่ย ไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีนะครับไม่ว่า ชาวราศีกันเป็นคุณผู้หญิงก็ดีคุณผู้ชายก็ดีนะครับที่แอดมินจับได้ไพ่ใบนี้มานะครับคุณจะได้คู่นะครับคู่ครองจะมาในลักษณะของคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าเราหนึ่งหรือเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างกับ มีฐานะค่อนข้างดีกับเราก็เป็นไปได้เขาเรียกว่าเอาง่ายๆว่า เป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำเราได้นะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเป็นผู้นำนะครับเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ รักใครรักจริงแต่ The Empress นะครับเข้าใจว่าลักษณะของจักรพรรดินีเนี่ยจะเป็นหญิงที่ต้องแบบ เป็นผู้นำคนปกครองคนเนี่ยตรงนี้นะครับลักษณะเขาจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์อ่อนไหวเป็นอารมณ์ที่ ไม่ใช่เป็นคนที่อ่อนไหวหรือเป็นคนที่หวานมากๆจะเป็นคนค่อนข้างจะเด็ดขาดแต่ก็ ในความเด็ดขาดตรงนี้ถ้าเป็นคนที่ว่ารักใครแล้วก็จะ รักเดียวใจเดียวรักมั่นแต่แค่ว่าเขาอาจจะโรแมนติกไม่เป็นกันเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่จะมีโอกาสเจอคู่ครองชาวราศีกันเดือนนี้นะแอดมินพูดไว้ก่อน มาต่อกันไพ่ใบที่4นะครับไพ่ใบที่4ของชาวราศีกันคือไพ่ใบที่4ไพ่ Six of Cups มาไพ่6ถ้วยก็มานี่ถึงความสัมพันธ์ความรักนะครับไพ่6ถ้วยนะครับในเดือนนี้เหมือนกันนะครับนอกจากว่าเรื่องการงานโอกาสการงานหน้าที่การงานการงานก็ดีโอกาสทางธุรกิจก็ดีโอกาสทางการเงินของคุณก็ดีแล้วในเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับถ่านไฟเก่าเหมือนกันนะแอดมินพูดก่อน Six of Cups เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าบุคคลที่เราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีหรือเคยเป็นคนรักเก่าของเราเนี่ยที่เคยห่างหายกับเราไปหลายๆปีนะครับหรือจากกายเราไปหรือเคยเลิกลากันไปเนี่ยก็มีเกณฑ์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับที่คนรักเก่าหรือแฟนเก่าเนี่ยจะหวนกลับมาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยอาจจะไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้อาจจะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับมีความรู้สึกที่ดีต่อกันพูดจาปราศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยให้โอกาสซึ่งกันและกันหรือถ้ายังมีความรู้สึกที่ดีอย่างมากให้กับกันอยู่ทั้งสองฝ่ายก็ อาจกลับมาคบกันก็ได้นะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่า ให้โอกาสซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ตรงนี้แอดมินถือว่าโอเคเลยดีเลยนะเดือนนี้ความรักก็ดีนะครับของชาวราศีกันนะจะมีผู้หญิง2ลักษณะนะบอกไว้ก่อนแรกคือ มีลักษณะความเป็นผู้นำคนมีฐานะที่สูงกว่าคุณหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของถ่านไฟเก่ากลับมานะครับก็อยู่ที่ตัวคุณว่าจะกลับมาคบหาหรือกลับมาคืนดีไหมตรงนี้อยู่ที่วิจารณญาณแล้วก็การ ตัดสินใจของชาวราศีกันเองนะแอดมินบอกไว้ตรงนี้ มาต่อกันไพ่ใบที่5เลยไพ่ใบที่5ต่อคือ ไพ่ Wheel of Fortune โอ้โห ไพ่ใบที่ 5 Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคลาภจะดีไปไหนเนี่ยชาวราศีกันย์แต่อย่าลืมนะครับสุขภาพไม่ดีนะต้องระวังสุขภาพมากๆแอดมินพูดตรงๆนะครับ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่เรื่องนี้การงานการเงินความรักและโชคลาภท่านดีมากๆนะครับ เดือนนี้ตกกงล้อแห่งโชคลาภกงล้อมหาสมบัตินะครับก็มีโอกาสที่ชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับอาจจะเป็นมรดกจากทางคุณพ่อคุณแม่หรือจากทางญาติผู้ใหญ่ที่ให้เราให้ความเคารพเช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรก็ได้นะเช่นมรดกด้านของที่ดินทรัพย์สมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเงินตัวทองเป็นสังหาริมทรัพย์ก็ได้เป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งนะมีเกณฑ์จะได้ตรงนี้นะครับหรือ อาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเช่นซื้อหวยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะถูกหรือบางคนเนี่ย เล่นหุ้นใช่ไหมเก็งหุ้นเก็งกำไรในเดือนนี้นะครับก็มีโอกาสจะได้แบบเงินจากการเล่นหุ้นเนี่ย เป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือบางคนอาจจะโชคดีมากๆก็เป็นหลักล้านก็เป็นไปได้ ตรงนี้เนี่ยแอดมินพูดนะครับเป็นโดยรวมนะให้มันกว้างๆเข้าไว้นะครับเพราะว่าอย่างชาวราศีกันเนี่ยมีคนถามแอดมินบอกว่า ไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะตรงนี้แอดมินพูดเนี่ย เป็นโดยส่วนรวมนะเพื่อที่ว่าจะให้ชาวราศีกันเนี่ยหลายๆคนฟังมันจะได้ครอบคลุมมากๆนะครับถ้าเขามีโชคมีลาภเนี่ยโชคลาภมันจะมาจากทางไหนบ้างจากทางคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ทางคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าจากทางญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรือทางหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้หรือจากการเล่นหุ้นอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันมีมาแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้นะครับก็คอยดูกันไปนะโชคดีนะครับเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภมาพร้อมเลยแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะแอดมินพูดตรงๆนะครับสุขภาพดูแลตัวเองมากๆเดือนนี้แอดมิน ไปตรวจสุขภาพแล้วกันนะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยนะครับตอนนี้ระบาดหนักมากๆตั้งแต่กุมภาพันธ์มาแล้วเนี่ยนะโอมิครอนเข้ามาเนี่ยนะครับดูแลตัวเองนิดนึงนะสุขภาพ มาต่อในไพ่ใบที่6ใบที่6คือไพ่ ใบที่6ไพ่ Strength นะไพ่ หญิงแกร่งนะครับผู้สยบสิงโตได้เห็นไหมในภาพอันนี้เรามาเข้าสู่สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องงานในเดือนนี้นะครับเรื่องงานในเดือนนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึงนะเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยต้องเข้าไปใช้มันสมองอย่างมากในการตัดสินใจในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามาส่วนใหญ่ตรงนี้ตัวคุณเนี่ยจะได้รับการไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นจากหัวหน้างานก็ดีนะครับให้ความไว้วางใจคุณมากบางครั้งเนี่ยหัวหน้าฝ่ายก็ดีผู้จัดการก็ดีเนี่ย จะให้คุณเนี่ยตัดสินใจแทนได้เลยนะตามความเหมาะสมแล้วก็ลูกน้องเนี่ยก็มักจะให้ความไว้วางใจกับคุณมากบางทีภาระต่างๆเนี่ยมันตกอยู่ที่คุณเป็นคนเดียวคุณค่อนข้างจะเครียดเลยนะตอนนี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาอุปสรรคนะถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคืออุปสรรคปัญหามันผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ เอ้ยว่าไม่ง่ายสิมันก็หนักพอสมควรแต่ว่าคุณอ่ะผ่านได้อยู่แล้วนะครับเพราะมีไพ่สเตรสช่วยอยู่นะตรงนี้สุดท้ายปัญหาจะมากมายแค่ไหนหนักหนาคุณก็ผ่านไปได้ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องอะไรมากแต่ถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแอดมินขอเตือนเรื่องนึงคือ ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดคำเจรจานะครับคำพูดคำเจรจาคำพูดบางทีเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเราพูดไม่คิดเราพูดในสิ่งที่แบบเราไม่ตั้งใจพูดออกไปพูดโดยไม่คิดเนี่ยมันอาจทำให้คนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยรู้สึกไม่ดีไปได้นะครับฉะนั้นคำพูดคำเจรจาเวลาพูดอะไรออกไปก็ระมัดระวังนิดนึงนะอย่าพูดจาโผงผางอย่าอะไรก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยการพูดแบบใจเย็นๆนะและ เหตุการณ์ไม่ดีไม่ดีต่างๆก็จะผ่านไม่ได้นะครับค่อยๆพูดค่อยๆจานะอย่าไปอารมณ์เสียอย่าหงุดหงิดง่ายเดือนนี้นะครับเพราะว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างจะโชคดีมากๆแต่มันมีเสียแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของปัญหาสุขภาพแล้วก็เรื่องการเดินทางด้วยนะ ขับรถขับลาอย่าใจร้อนนะครับการทะเลาะวิวาทตามท้องถนนเราเห็นบ่อยแล้วชกต่อยกันตีรันฟันแทงยิงกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวจนถึงขั้นแบบ เลือดตกยางออกเข้าโรงพยาบาลได้หนักนะเดือนนี้นะครับสุขภาพของชาวราศีกันเนี่ยดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ เรามาต่อกับไพ่ใบที่7นะครับไพ่ใบที่7คือไพ่ใบที่7ไพ่เดอะมูนนะ เศร้าอะไรเอ่ยนะชาวราศีกัน มีความรู้สึกอะไรในใจหรือเปล่าเศร้าเหงาหงอยนะ อย่าไปเศร้าอย่าไปเครียดมากนะครับนะ ระวังจะเป็นเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะเดือนนี้การงานการเงิน แล้วก็โอกาสทางความรักจะเข้ามาก็มีเรื่องดีเยอะนะ เดอะมูนเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในจิตใจของท่านนะครับเรื่องอะไรที่มันรบกวนจิตรบกวนใจทำให้ไม่สบายใจหรือเป็นเรื่องที่แบบ เราแม่งตัดไปไม่นาทีนะแอดมินแนะนำนะครับก็ พยายามทำใจว่างๆถ้ามันไม่สบายใจนะหาใครคุยไม่ได้พยายามคุยกับเพื่อนกับฝูงคนสนิทของเรานะ สวดมนต์แผ่เมตตานะครับทำใจให้สงบนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดีเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโอกาสทางชีวิตของคุณมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะอย่าให้เรื่องอะไรที่คุณคิดมากอ่ะกังวลใจแล้วเอาเก็บมาคิดน่ะมันบั่นทอนจิตใจคุณก็ให้เลิกซะนะครับนะเดอะมูนมันเตือนขึ้นมาใบนี้ ทำใจสบายๆไหว้พระสวดมนต์นะ ไหว้พระสวดมนต์ทำใจให้เข้มแข็งนั่งภาวนาเนี่ยดีที่สุดเชื่อแอดมินนะครับหรือมีอะไรเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ ยังไม่สะดวกตรงนี้ก็พยายามหาเวลาคุยกับเพื่อนอย่าเก็บความรู้สึก เก็บความคิดตัวเองไว้คนเดียวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านนะ อ่ะต่อใบที่8เลยไพ่ใบที่8คือไพ่ใบที่8จะโชคดีไปไหนครับชาวราศีกันไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิโอ้โหคั่วไปนะเมื่อกี้ก็ ไพ่ Empress ไพ่จักรพรรดินีมา เนี่ย นี่ไพ่จักรพรรดิเลยเนี่ยพระจักรพรรดิเลยนะ ไพ่จักรพรรดิเนี่ยนะครับ ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเดือนนี้แอดมินกล้าฟันธงเลยนะชาวราศีกันแต่แอดต้องพูดก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะแต่มันต้องมีบ้างแหละชาวราศีกันที่มา รับชมรับฟังแอดมินอยู่ในขณะนี้ที่ว่า มีได้แอดมินขอพูดเข้าสู่เรื่องของราชการแล้วกันนะในแวดวงตำรวจก็ดีแวดวงทหารก็ดีนะครับในเดือนนี้มันต้องมีคนที่เป็นชาวราศีกันน่ะ แล้วก็เหมือนได้รับการเลื่อนปรับตำแหน่งขึ้นนะอย่างเช่นว่าตำแหน่งท่านอาจจะเป็นยศร้อยตำรวจเอกใช่ไหม อาจจะได้รับการเลื่อนเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนยศเลยนะพันตำรวจตรีเป็นสารวัตรร้อยเอกเนี่ยผู้ร้อยตำรวจเอกในผู้กองว่า หรือไม่เป็นทหารยศร้อยเอกกับผู้กองใช่ไหมก็อาจจะเลื่อนเป็นพันตรีนะเป็น เรียกว่าเป็นผู้บังคับกองพันใช่ไหมแอดมินก็พอมีความรู้ตรงนี้แหละมันจะมีการเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้จริงๆนะเพราะมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่เลื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ The Empress จักรพรรดินีขึ้นมาแล้วการงานการเงินหน้าที่การงานมันต้องขยับขึ้นมาปรากฏเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิขึ้นมาอีกเนี่ยทีนี้มันชัวร์เลยนะตรงนี้ไม่รู้นะถ้าเกิดไม่มีใครไม่เลื่อนก็ เกิดยังไม่มีใครตำแหน่งขึ้นก็อย่าเพิ่งโทษแอดมินนะแต่แอดมินต้องบอกมันต้องมีอ่ะนะคนดูมันจะไม่มีเป็นไปไม่ได้ตำแหน่งหน้าที่ต้องขึ้นแล้วก็ นะครับธุรกิจของท่านด้วยนะท่านอาจจะได้รับเงินก้อนโตในเดือนมีนาคมนี้เลยนะความสำเร็จด้านธุรกิจเนี่ยก็สำเร็จเป็นอย่างมากในเดือนนี้แม่งสวนกระแสเศรษฐกิจณปัจจุบันนะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับนะ ก็ ไม่รู้จะเป็นไงต่อไปเศรษฐกิจประเทศก็ไม่ดีเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีไม่รู้ว่ามันจะ เกิดสงครามโลกก็ไม่รู้นะไอ้ก็พูดเล่นๆตรงนี้ชิวๆแต่ตัวท่านราศีกันย์เดือนนี้ไขว่คว้าเรื่องการงานการเงินนะครับโอกาสธุรกิจมันมานะเอาไว้ก่อนความสำเร็จตรงนี้เอาเรื่องเอาปากเอาท้องกับการเงินไว้ก่อนตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในแวดวงของราชการที่เป็นบอกแล้วแล้วก็แวดวงของ ธุรกิจเนี่ยคุณต้องได้เลื่อนตำแหน่งบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าแผนกอาจจะเลื่อนเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้บริหารก็เป็นไปได้นะตรงนี้พอไพ่ The Emperor มันขึ้นมามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับในเดือนนี้ไปในทางที่ดีนะพอไพ่โดยรวมมันเป็นเรื่องดี เรามาต่อกันใบที่9ไพ่ใบที่9คือไพ่ใบที่9ไพ่ Two of Swords นะไพ่แห่งการไพ่2ดาบนะครับการ ไพ่แห่งการเลือกการตัดสินใจว่าเราจะ ดำเนินแนวทางดำเนินชีวิตไปในทางใดตอนนี้ ชีวิตคนโอกาสมันมีหลายอย่างแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาถามแอดมินนะ บางคนเนี่ยทำงานไพ่2ดาบเนี่ยบางคนเนี่ยทำงานที่เก่ามาเป็น10ปีนะครับตำแหน่งไม่ขึ้นนะ แต่ปรากฏว่ามีคนมาเห็นตัวคุณมาเห็นความสามารถเนี่ย ชวนคุณไปทำงานที่ใหม่แต่ว่าก็โปรเจกต์งานอะไรงานที่คุณถนัดเหมือนเดิมแหละสมมติว่าคุณเป็นผู้บริหารในฝ่ายการตลาด ฝ่ายการตลาดด้านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกเครื่องสำอางใช่ไหมคุณทำบริษัทนี้มา20กว่าปีเนี่ยเงินเดือนคุณก็อยู่ที่ 50,000 60,000 ไม่ได้มีกระเตื้องไปไหนปรากฏว่ามีบริษัทนะอีกบริษัทนึงมาเห็นคุณค่าเห็นความสามารถในตัวคุณเนี่ยก็อาจจะมีการชักชวนมาทำกับผมไหมผมให้เงินเดือนคุณ ที่เก่าคุณเงินเดือนเท่าไหร่ 60,000 ที่ใหม่ผมให้คุณสตาร์ทเลย 100,000 บาทนี่สมมุตินะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นโอกาสแห่งความก้าวหน้ามันอยู่ในช่วงที่ว่าตัวชาวราศีกันเนี่ยต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วว่าจะไปหรือไม่ไปตรงนี้แหละมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะแอดมินไม่เข้าไปก้าวล่วงกรรมให้คุณเลือกเองแอดมินแค่ บอกโอกาสทางอนาคตของคุณถ้า มันดีก็ลองพิจารณาดูว่าคุณจะไปไหมแต่ถ้าเราอยู่ที่เก่าเนี่ย มันจะให้อนาคตอะไรกับเราบ้างอันนี้แอดมินก็ให้ชาวราศีกันตัดสินใจเองนะครับเรามาสรุปใบสุดท้ายใบที่10ของชาวราศีกันคือไพ่ใบที่10ไพ่ Page of Cup ไพ่หญิงสาวถือถ้วยตรงนี้จะบ่งบอกเกี่ยวกับสรุปในเรื่องของบริวารนะครับบริวารหรือว่าลูกน้องของเราหรือว่าคนในครอบครัวที่เป็นลูกหลานก็ เอาเรื่องของคนในครอบครัวสำหรับชาวราศีกันย์ที่มีลูกนะครับก็ถือว่า บุตรหลานของท่านบริวารของท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะนะ อยู่ในโอวาทเชื่อฟังท่านดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่บางครั้งบางคราวก็จะมีอารมณ์เขาเรียกว่าบุตรหลานของท่านบางคน บางคนก็จะมีอารมณ์สุนทรีเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะแต่ส่วนใหญ่แอดมินมองว่า 80% ก็เป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทเชื่อฟังคำสั่งสอนดีอยู่แต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะมีการดื้อเงียบๆบ้างแบบไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจอะไรมันเป็นไปตามภาษาเด็กนะภาษาวัยรุ่นตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ส่วนสำหรับผู้ที่มีลูกน้องมีบริวารนะครับมีลูกน้องมีบริวารที่เราต้องดูแลคอยรับผิดชอบเขาเนี่ยก็เรียกว่าบริวารดีบริวารอยู่ในโอวาทของเราเชื่อฟังของเรานะครับสั่งเป็นสั่งเรียกว่าทำงานอย่างแบบ ทำงานด้วยความขยันขันแข็งอ่ะสามารถแบบ เราสามารถให้ความไว้วางใจและให้ความใกล้ชิดกับบริวารเราได้นะครับแบบว่าแบบคอยช่วยเรื่องงานของเราให้งานเราเจริญเติบโตได้ให้งานเราสำเร็จได้ถือว่าได้บริวารดีโอเคครับ ตรงนี้นะก็เป็นไพ่10ใบนะครับสำหรับชาวราศีกันนะประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับก่อนจบนะแอดมินก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังแอดมินอยู่ก็ดีนะครับ ก็ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็การงานการเงินความรักมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้โชคดีสุดๆปังทุกเรื่องปังทุกเรื่องนะครับ และพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ